อ่าเรามาต่อกันเลยเนาะ เรายังอยู่ในข้อ สี่ ใหญ่อยู่นะ อ่า แต่เป็นข้อ สิบ ย่อย อ่า เรามาดูกัน ก็ก่อนอื่นพี่จะย้ายลบสองมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ อ่า ก็จะได้ สอง เท่ากับ sin สอง เอ็กซ์ ลบ รูทสาม cos สอง เอ็กซ์ นะครับ อ่า จะได้แบบนี้ แล้วก็ใช้มุกเดิมครับ พี่ก็คูณสองเข้าไป แล้วก็หารด้วยสองออก อ่า ก็ได้แบบนี้ อ่า โอเคเนาะ ทีนี้สองก็ตัดกับสองใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่ง อ่า หนึ่งส่วนสองพี่ขอแปลเป็น cos แล้วกัน cos หกสิบเนาะ แล้วก็ sin ตัวนี้เป็น sin สอง เอ็กซ์ ลบ ตัวนี้จะเป็น cos อ่า sin โทษที sin หกสิบใช่ไหม sin หกสิบได้รูทสามส่วนสองแล้วก็เป็น cos สอง เอ็กซ์ เนาะ อ่า ตัวนี้เป็นสูตรอะไร อ่า เดี๋ยวพี่เขียนสลับที่ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ จะได้ตรงตามสูตร ก็จะเป็น sin สอง เอ็กซ์ cos หกสิบ แล้วก็ลบกับ cos สอง เอ็กซ์ sin หกสิบ เราก็ได้หนึ่งเท่ากับ สูตรเป็น sin cos ลบ cos sin เนาะ สูตรก็คือ sin a ลบ b โอเค เราก็ได้แล้ว เราก็มาดูว่า อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูว่า อ่ะ โจทย์ให้ x มาเนาะ อยู่ในช่วง อ่ะ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ แสดงว่าอันนี้เราคูณสองเข้าไป สอง เอ็กซ์ อันนี้ก็ศูนย์องศาเนาะ แล้วก็ถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ โอเคไหม ถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ แต่นี้มุมมันลบหกสิบ อ่า แสดงว่าเราก็ลบหกสิบไป แสดงว่ามุมมาอยู่ในช่วงนี้ ข้อนี้โอเคไหม เราต้องตอบในช่วงนี้ อ่า เราก็วาดวงกลมหนึ่งหน่วย เราก็ดูว่าไซน์อะไรได้หนึ่งครับ อ่า จำได้ไหม ไซน์อะไรได้หนึ่ง อยู่บนตรงนี้ใช่ไหม นี่เลย เก้าสิบองศา ไซน์เก้าสิบได้หนึ่งเนาะ อ่า พิกัดศูนย์ หนึ่ง เราก็จะได้มุมนี้ สอง เอ็กซ์ ลบหกสิบ เท่ากับ เก้าสิบ องศา แต่แค่นี้ไม่พอครับ ต้องวนมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม วนมาอีก สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหม ก็บวกมาอีก เก้าสิบ บวก สามร้อยหกสิบ ได้ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ อ่า น่าจะพอแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าวนมาอีกรอบมันก็เกินเท่านี้แล้ว มันก็เกิน หกร้อยหกสิบ ไป โอเคไหม ถ้าวนมาอีก สามร้อยหกสิบ อืม มันก็เกิน ก็แค่นี้แหละ แล้วพี่ก็ย้ายลบหกสิบไปบวกฝั่งนั้นให้หมด เราก็ได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ อ่า ห้าร้อยสิบ ย้ายสองไปหารก็จบแล้ว x ก็จะได้ เจ็ดสิบห้า องศากับ อ่า สองร้อยห้าสิบห้า องศาครับ จบ ข้อนี้ตอบสองคำตอบนี้